พี่ขยับได้อยู่แต่พี่เราต้องขยับข้างล่างของป้อมอีกเป็น
ยังไม่ทันได้แพ็คของเลยพี่วันนี้ มารีวิวให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มืดมืดแล้ว ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้ม ฟ้ามันครึ้ม มาแล้ว อ่ะเมื่อกี้หนูรีวิวรุ่นรุ่นไซส์ปกติไปใช่ไหม แล้วมีคนมาถามหาว่ามี oversize ด้วยไหมปะ เปิดต่อเลย oversize เป็นไง มีอ่ะพี่ oversize หนูก็มีนะ มีทั้ง over มีทั้งคละไซส์ใครจะเอา ใครจะเอา over ใครจะเอาไม่ over หนูมีนะทุกคน มี A เกรด A สามพันแปด อันนี้หนูเปิดเกรด B ให้ก่อนเลย สองพันห้าร้อย ถูกๆไป อันนี้ B นะ ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ ซิปสวมรวมชายหญิงเหมือนเดิม แต่ว่าเป็น over โอ้ยมัดย้อมน่ารักอ่ะ ใครเอารีวิวเอาได้เลย ใครใช้ของเยอะทักได้นะ แบบว่าเหมาสิบลูกยี่สิบลูกนะพี่ มีของนะ ยอมน่ารักมาก อุ้ยเดี๋ยว ใครอยากได้ใหม่กว่านี้มี A สามพันแปด ใครงบน้อยมี B นะคะ สองพันห้าร้อยนะ ใส่แขวนแป๊บ ใส่ใหญ่ล้วนนะจ๊ะ มาหรือยัง ขีดยัง ไม่ขีดฉันเลย พี่ว่าใส่ไหมแขวน โอเคมาแล้ว
เรื่องอะไร
กลางกลางอ่ะ ฮะ ใช่สิ ตรงตัวเลยนั่นน่ะ ตรงตัวฉันเป๊ะ ใครถามหาฮูด oversize มาแล้วจ้า เกรด B เปิดรีวิวสเวตเตอร์ฮูด oversize รับรีวิวได้นะพี่ ไม่เสียค่าเดินทางเหมือนเดิม รีวิว ใครจะเอากระสอบใหม่ก็ได้นะคะ มีของนะ ลงไว้เยอะเลยพี่ ช่วงนี้สเวตเตอร์ฮูด เขากำลังมาอยู่แล้วครับ ฮูดช่วงนี้ขายดีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นคละนะคะ สวยๆ มีพื้นมีลายเหมือนเดิมดอกอ่ะพี่ไม่เอามามีอะไรบ้าง โอ้ยน่ารักน่ารักทุกคน อย่าลืมเอาไปซักรีดด้วย ก่อนขาย งานเขา เป็น เกรด B เนอะอยู่เนอะ มีอะไรมั่งพี่นะ ซิปหน้าสวมหัวโอ้โหเดินน็อตดอก เดินน็อตมาวะนี่แหละน้องแว่น น้องไนท์อ่ะ การ์ดดอก อันนี้เอามา ไว้เซตนี้ ถือ ถือพี่ มาพี่ใครรับตัวรีวิว โชว์เลย อ่ะไปแล้วนั่นนะ เบสมา เดี๋ยวจดพี่หน่อย ว้าว เดอะน็อตก็มาครับผมนี่แบรนด์ แบรนด์มีให้ลุ้นกันทุกกระสอบนะคะ ออกมาออกน้อยต้องไปลุ้นนะพี่นะ ฮูด oversize ค่ะ ตัวแรกเอาไปเดอะน็อตงานปักนะคะ คุณพี่ตัวใหญ่นะ oversize ใหญ่ล้วนนะคะ โอ้โห big logo นะคะ big swoosh เลย นี่ ไนท์งานซิปหน้างานปัก มีทั้งซิปทั้งสวมนะคะ น้องแว่นของเรา เอาไปซัก เอาไปรีด เอาคุณพี่สวยเลย น้องไนท์ค่ะ เห็นไหม โอ้โหตัวนี้น้องเพล น้องบอย โอ้โห ใหญ่โตมากพี่ดู เป็นแจ็คเก็ตหล่อๆตัวนี้ สองห้าศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ ใครรับเอาเลย นี่ น้องแว่นมาอีกตัวสวยๆ อุ้ยหัวผ้าเด็ดอยู่เด้อ หัวผ้าต้องรุ้นทุกกระสอบนะจ๊ะ ออกมากออกน้อย อาร์มี่ นี่
นี่ตัวนี่ก่อน
งานสวยๆ บางตัวอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ แต่ว่าเป็นงานสวยๆ ก็คัดเป็นหัวได้เนี่ยแบบเนี้ยพี่ เห็นไหม น่ารักนะ งานปักงานปัก
อืม
สองห้านะพี่นะ เกรด B นะคะ ใครชอบรีวิวเอาเลย ใครจะรับกระสอบใหม่ก็ได้แล้วแต่นะ โหน้องอันปักกลางค่ะ อันมินิโลโก้สวยๆ แดงๆเลย นี่งานปักเท่ๆนะคะ อู้งานปักค่ะ งานปักอีกแล้ว เก๋ๆ นี่ สวยนะ อันนี้อะไร
แชมป์
แชมป์ปักกลางเหรอ เฮ้ย
สมุทรกลาง
ทำไมกระสอบนี้ออกปักกลางวะ
อืม
แชมป์ อันนี้จะเป็นทรงน้องผู้หญิงหน่อยนะคะ ทรงครอปอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีทั้งทรงผู้หญิงทรงผู้ชาย โอ้ย พ่อ พ่อจะเอาหรือ
เอาเลยครับคุณโนหนึ่ง
เพิ่งได้ไปนี่พ่อ
เดี๋ยวส่งไปให้
พ่อเพิ่งได้ไปนี่ฮูดอะ ยังไม่ได้ขายเลยมั้ง
พ่อ
ดาร์ตปักกลาง อุ้ย งานขอบผู้หญิง นี่พี่ดูหัวผ้านะคะ ใครแบบเนี่ย ดาร์ต ใครไม่ใช่สายลุ้นนะ เอาลูกรีวิวได้เลย อันนี้ดิสนีย์ปะ
ใช่ ไม่ใช่
เป็น อ๋อ ไม่ใช่ นี่น้องฟิน มีซิปหน้า มีสวมหัวนะทุกคน มีพื้น มีลาย เดี๋ยวโชว์ทุกตัวเหมือนเดิมแหละ นี่ ซักรีดนะพี่ เก็บขุยผ้านะ ขายได้เลย งานมัดย้อมน่ารัก สวยๆเลยนะจ๊ะ ใครชอบรับได้นะ นะ โชว์ทุกตัวเหมือนเดิมนะพี่ สองห้านะ ใครใช้เยอะ มีพิเศษพิเศษอยู่ รับได้นะ ใครใช้เยอะสิบลูกยี่สิบลูกบอกกันได้นะพี่นะ เผื่อใครแบบว่าเอาไปเปิดทีเดียว ปึ้งๆเลย หรือใครอยากได้ A ก็มีนะ A ก็มีนะคะ ถ้า A ก็สามแปดศูนย์ศูนย์นะพี่ ทำไมไม่อ่านนี่แบบว่า พี่แต่จริงบีอ่ะถ้าพี่เอาไปคลีนเอาไปซักเอาไปรีดนะใหม่นะ อืมปะ น็อตน็อตน็อต ยาวไปข้างล่าง โอ้ เอาไปคลีนเพิ่มเติมเอานะทุกคนงานเกรดดี อันนี้สวยจังเลย ไม่ขายถูกๆได้ ไม่ต้องขายแพงมาก เจ็ดร้อยพี่ก็คุ้มนะ สองพันห้ารีวิวไม่ต้องเสียค่าเดินทางนะจ๊ะส่งรีวิว ใครจะเอาอะไรทักได้เลยนะพี่ส่งวันนี้นะ สั่งวันนี้ส่งวันนี้ได้เลย เอ๊ โชว์ให้ดูทุกตัวนะ มันจะสั่งได้แล้ว โอ้ โอ้เดี๋ยวว่ากัน เราคัดแล้วอ๋อคัดแล้วไม่เดี๋ยวไม่พอขายโอเคโอเคได้ได้ไม่ว่ากัน
อ๋อ
อืมอยากได้ฮูดอีกเดี๋ยวไม่กลัวไม่พอขาย
จัดไป
จัดให้คุณพ่อ
เดี๋ยวไปเลือกให้
เบนเบนอีกแล้วเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยก็สวยนะพี่สีพื้นๆอย่างเงี้ยก็สวยนะ เฮ้ย สกรีนนี่ก็สวย นี่ ใครรับเอาเลยจ้ะ สองห้านะจ๊ะสองห้า คัดตัวสวยๆพี่คัดแยกเอานะ โชว์ให้ดูแล้วทุกตัวนะกระสอบรีวิว ใครรับก็รับ แคปหน้าจอทักได้เลยจ้า